สวัสดีขอรอทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เจ๊ดำนำพามาเที่ยวงานวันเกิดพ่อวัลลภซูซูกิ สุดยอดเป็น ผู้ใหญ่ใจดีที่น่าเคารพน่ารักมากๆ วันนี้มีเตะบอลการกุศล มีทานอาหาร มีกิจกรรมภายในห้องจัดเลี้ยง แล้วก็มีดนตรีด้วย วันนี้สนุกแน่นอนได้เจอ influ เยอะแยะยูทูบเบอร์ TikToker เซเลบดาราศิลปินนักร้องเต็มไปหมด ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันว่าเป็นไง แล้วก็ไปดูด้วยว่าทุกคนเนี่ยจะอวยพรพ่อวัลลภอะไร แล้วขอ 3 คำ ให้กับพ่อวัลลภของเราด้วยนั่นเองนะจ๊ะขอพระเจ้าอวยพรพ่อวัลลภและครอบครัวนะจ๊ะให้มีสุขภาพแข็งแรง เพราะเชื่อว่าพ่อมีทุกอย่างที่พ่อต้องการแล้ว แล้วก็ขอให้แข็งแรงอยู่เป็น ร่มโพล่มไทรอยู่เป็นพี่เป็นพ่อที่น่ารักของพวกเราแบบนี้ไปนานๆกันแล้วกัน แล้วขอให้สิ่งที่พ่อคิดไว้ในปีหน้าจะประสบความสำเร็จตามที่พ่อตั้งใจแล้วกันขอให้งานรุ่งเรืองขอให้ซูซูกิจงเจริญอยู่คู่คนไทยต่อไปนานๆกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็พระเจ้าอวยพรมากๆนะพ่อนะ แต่ไม่อวยพรให้เจอแต่สิ่งดีๆนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่ได้เจอกัน <laughs> 3 คำให้พ่อลบรักนะพ่อ
คอแห้งครับกินน้ำหน่อย
save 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 ดีกว่ากินน้ำหน่อยนะ สดชื่น
โอ้โหวันเกิดพ่อวัลลภนี่ต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ถ้าจะให้ผมพูดให้มีการแบบอธิบายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับท้ายเวลาทั้งวันก็พูดได้ไม่หมด เอาเป็นว่าผมตอบสั้นๆแล้วกันนะครับ รักพ่อสุดหัวใจ พ่อมีอะไรอยากให้กับลูกชายคนนี้ทำให้อะไรเงี้ย บอกไปแค่คำเดียว แล้วก็บอกพ่อได้เลยว่าผมรักพ่อครับ จากฝนตรงนะครับ รามวัดพัทลุงอย่าลืมนะครับ ขอสัญญาซูซูกิอีก10 ปีนะครับพ่อ
สัญญาระยะยาว
ระยะยาว10 ปี ขอสามคำให้พ่อครับ หล่อมากมาก
ขอให้พ่อวัลลภสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพล่มไทรของเราตลอดนะพ่อ
ขอสามคำให้กับพ่อนะครับ
ผมรักพ่อครับ ขอบคุณครับ
ก็อยากอวยพรให้พี่วัลลภมามีสุขภาพแข็งแรง เป็นแบบร่มโพล่มไทรของหลายๆคน แล้วก็นะสิ่งที่สำคัญที่สุดอยากให้สุขภาพแข็งแรงสามคำ หล่อเท่รวย <laughs> ขอบคุณครับ
ครับก็ขอให้พ่อวัลลภมีความสุขมากๆนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับน้องๆต่อไปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อวัลลภช่วยเหลือมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโอ๊คเองแล้วก็บรรดาพี่ๆน้องๆโอ๊คทั้งหลายด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อวัลลภแล้วก็ขออวยพรให้มีความสุขมากๆนะครับ โคตรเท่เลยนี่
ขอให้พ่อวัลลภนะครับมีความสุขมากๆนะครับ ก็ที่สำคัญเลยก็คือดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ครับรับฝากพ่อเอ็นดูและดูเอ็นเฮ้เอ็นดูเฮ้และดูเอ็นเฮ้
แล้วจะดูเอ็นไหม
เฮ้
แล้วไปดูเอ็นกัน
เฮ้
ครับผมก็ มันไม่ได้เลย
และเผลอที่เราพูดกันอาจจะไม่ได้ออกอากาศเฮ้
อะไรอ่ะของบิ๊กเป็นเรารักพ่อนะครับ
ผมพ่อรักเราครับ
ครับ
ค่ะก็สุขสันต์วันเกิดนะคะพ่อขอให้พ่อมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นพ่อที่น่ารักของพวกเราทุกคนแบบนี้ไปนานๆนะคะซูซูกิค่ะ
ขออวยพรให้พ่อวัลลภนะครับมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมรู้ว่าพ่ออยากได้สิ่งนี้ครับแชมป์พรีเมียร์ลีก ผมให้พ่อได้เลยฮะ ผมขออวยพรให้ปีนี้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ แชมป์พรีเมียร์
ก็พ่อครับขอให้พ่อมีความสุขนะครับขอให้พ่ออย่าลืมเรื่องมรดกที่คุยกันไว้ขอบคุณที่ให้ผมเป็นทั้งลูกจ้างทั้งลูกชายผมรักพ่อมากกว่าใครในโลกจุ๊บจุ๊บ เหนื่อยว่ะ
ก็มีความสุขมากครับพ่อครับก็อวยพรวันเกิดเขาเรียกว่าก็ต้อง อวยซึ่งกันและกันแต่จริงๆไม่ต้องอวยอะไรพ่อเยอะแล้วนะครับผมว่าก็มีคนอวยเยอะแล้ว ก็ขอให้พ่อมีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับผม
เอาไปปีนึงเอาสปอนไปปีนึง
ขอบคุณครับพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะผมพูดเหมือนพ่อพูดอยู่แล้ว ซูซูกิเป็นไงกูจะเรียบร้อยเรียบร้อย
รักพ่อครับนี่หวานเจี๊ยบ
ก็ขอให้คุณพ่อวัลลภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงซึ่งเชื่อว่าแข็งแรงอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็นคนอายุเข้าเลข5แต่ว่าร่างกายเหมือนวัย30ความหนุ่มความแน่นนี่คือเต็มเปี่ยมฮะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ขอให้คุณพ่ออยู่คู่กับวงการอินฟูฟุตบอลไปยาวๆลูกคนนี้ก็จะอยู่เคียงข้างคุณพ่อไปยาวๆเช่นเดียวกันถ้าจะมี3คำให้คุณพ่อเอาไปเลยสั้นๆรู้มือกันครับผม
ก็วันนี้นะครับเป็นวันเกิดของพ่อวัลลภนะครับจริงๆผมก็รู้จักกับพ่อวัลลภมาหลายปีแล้วซึ่ง เท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับพ่อวัลลภถ้าพูดกันตรงๆนะพ่อวัลลภ ไม่ใช่แค่เป็นลูกค้าในการที่จะมาลงสปอนแต่พ่อวัลลภเป็นเหมือนพ่อเป็นเหมือนพี่เป็นเหมือนเพื่อน ที่ให้คำแนะนำอินฟูทุกคนรวมถึงผมด้วยให้คำปรึกษาหรือว่าได้ชี้แนวทางในหลายๆครั้งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเดินในทางที่ถูกต้องในวันเกิดปีนี้ของพ่อวัลลภนะครับใน อายุครบ51ปีก็ขออวยพรให้พ่อวัลลภนะครับผมมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับผมตลอดปีและตลอดไปนะครับพ่อครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับพวกเราทุกคนขอ3คำให้กับพ่อวัลลภหน่อยครับผม รักพ่อมากครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ Happy Birthday นะครับพ่อวัลลภครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ให้อ้ำเป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของพ่อวัลลภมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับช่องฟุตบอลจีเนียสด้วยนะครับ เป็นเกียรติมาก ๆ เลย ขอให้พ่อมีความสุขมาก ๆ นะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับที่อินฟลูเอนเซอร์ที่มาที่นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ารักพ่อขนาดไหนนะครับ แล้วก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับ ส่วนตัวก็อยากจะขอให้พ่อนั้นก็ อยู่ห่างไกลจากความโชคร้ายอย่าง วาทะลูกหนัง อย่างบลูมูนอะไรชื่อฟูชื่อพวกนี้ให้มากนะครับนะก็ชีวิตพ่อก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ยิ่งกว่านี้ซูซูกิก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งกว่านี้หยอกหยอกหยอกนะครับ ก็มีความสุขมากๆครับพ่อครับน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนรักแล้วก็เป็นห่วงพ่อเสมอนะครับนะ ขอบคุณมากๆครับ ซูซูกิสปอร์ตกทมครับพ่อวัลลภครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอให้คุณพ่อวัลลภนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเชียร์ทีมไหนก็ขอให้ได้แชมป์นะครับ ก็สั้นๆประมาณนี้ ถ้าจะให้แบบ 3 คำสำหรับคุณพ่อวัลลภก็ ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มางาน วันเกิดพ่อวัลลภ เราแบบมีการเตะบอลกันด้วยนะ ก็ต้องบอกกันเลยว่ายิ่งใหญ่เหมือนเดิม และอยากให้มีทุกๆครั้งเลย ก็บอกว่าทุกคนหลายๆคนมาเนี่ย ชื่นชอบแล้วก็รักพ่อเป็นอย่างยิ่ง เดี๋ยวขอให้ 3 คำเลยแล้วกัน รักพ่อเสมอแล้วกันเอาประมาณนี้แล้วกัน ฝากไว้ด้วยสวัสดีครับ
เปิดตัวทีมแรก ขอเสียงปรบมือกึกก้องต้อนรับทีมที่เมา บ้ามา
นำมาโดยพี่โกตินะคะ โอ้โหคุณเจษฎาต้นบูเฟ่ คุณทางได้ทีนี้ มาพร้อมกับออร่าแล้วก็สาวๆจากทีมงานของเราทุกทีมนะคะนี่เขามีป้ายแบบป้ายไฟไปหน้าด้วยนะ
พ่อบอกว่าปกติแล้วมีแต่ลูกๆห้อมล้อมลูกๆผู้ชายทั้งนั้นวันนี้มากับลูกๆผู้หญิงบ้างหน้าตาพ่อสดชื่นขึ้นเยอะเลย
มันก็อาจจะดูดีกว่านิดนึงนะคะมาพร้อมกับแฟนดอม
หนึ่งการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณครูด้วยกันเพื่อให้อย่างน้อย1 ปีได้ เจอกันได้พูดคุยกันในวงการที่ทำงานเกี่ยวข้องกันแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันและรวมถึงเป็นเพื่อนกันที่ดีนะครับข้อที่2นะครับก็คืออยากให้ influ ทุกคนเนี่ย influ ทุกวันนี้ทุกคนทุกท่านที่มาวันนี้เนี่ยไม่ได้ค่าจ้างนะครับแต่ต้องบริจาคเงินเพื่อช่วย มอบเงินให้กับโรงพยาบาลมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นที่ชื่นชมนะครับสำหรับผมเองนะว่าอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมตอบแทนสังคมในหนึ่งครั้งต่อหนึ่งปีก็ยังดีนะครับ
พ่อดูด้านหลังพ่อด้านหลังด้านหลัง
โอ้ นี่ สวยงามมากนะครับ วันนี้นอกจาก influ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆหลายภาคส่วนนะครับวันนี้ภาคการเมืองก็มาสสเชตวันก็มามีนักร้องก็มาแล้วก็มีหลาย
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติก็มา
ตำนานทีมชาติก็มานะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยรู้สึกว่างานนี้ไม่ใช่งานของคุณพ่อวัลลภอย่างเดียวนะครับเป็นงานภาคสังคมจริงๆที่เราอยากจะช่วยการกุศลจริงๆนะครับก็ขอให้ทุกคนเล่นเพื่อการกุศลนะครับแล้วก็ รักษามิตรภาพกันนะครับ
โอ้โหไปแล้วครับปาล์มขึ้นหน้าไปแล้วและไอ้แม็กไม่จ่ายครับโอ้โหรอแล้วจังหวะนี้สวยงามโอ้โห โอ้โห มึงได้แน่ฮะโอ้โหยิงอย่างนี้บอกเลยสวยงามจริงๆดูการหลอกของปาล์มวาทะลูกหนังครับ หลอก พี่เบิร์ดอยู่หน้ากรอบแล้วยิงลูกเดียวโอ้โห เอาข้ามนะพามาพักอกแล้วตกตรงนี้แล้วเรียบร้อยโอ้โห2-1ครับโกล มาแล้วยิงลูกเดียวโอ้โห สวยงามมากขาเปียกตูดินจะสวนกลับแต่ยิงมาก็ยังติดพี่ลีซอแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย โอ้โหพี่แจ๊กกี้ล็อกหลบเหมือนสมัยหนุ่มๆแล้วเข้าในมาโอ้โห โอ้โห โกล มาไมเคิลเบิร์นขึ้นหน้ามาพ่อวันลบโอ้ โห โอ้ ไม่พี่พลออกมาฮะออกมาชานมมาเบนชานมเลงแล้วยิงลูกนี้เอาละฮะ มาแล้วครับเบนชานมครับ เคลียร์ออกมาพ่อวันลบวิ่ง speed แข่งกับพี่วาวครับ
โอ้ยิงไกลครับยิงไกล
และยิงไกลลูกนี้
แฮตทริกฮีโร่คุณพ่อวันลบแม็ก ยิงลูกนี้โอ้โห เข้าไปเลยครับผมยิงได้นายไม่ได้จับลงแล้วโอ้ยังแย่งได้ยังได้ยิงตีเสมอเลยโอ้โห1-1ครับโอ้ทีมขี้มาหวานได้ครับพีเคนาย
โอ้โห
โกเกมเองไม่เอาปามเกมยิง
แต่ฝั่งของทีมเจ้าชุนจับบอลแม็กโยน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 
ยิง เรียบร้อย
ได้ไหม
เข้าสิเข้า
เข้าครับ
ต่อ ไมเคิลเบิร์นส่งมาบนลบจอจอ
ติดค่ะโอ้ ยิงแสกหน้าเลยฮะ
หนึ่งครับ
นี่คาวานี่คาวานี่เปิดไม่ไหวครับ แล้วยิงลูกนี้
อาฮ่า
เอาดิวะ
โอ้โห
ยิงเร็วเลยครับโอ้โห ลาสมูส อาบลุน เปิดมาลูกนี้แม็กว่าไงแม็กเซฟได้ครับแม็กเซฟได้ แต่กดลูกนี้โอ้โห ซอ มันต้องแรงอย่างนี้เลยเหรอวะเบนว่าไงเบนใจก้อยโอ้จนเสาไว้ขออีกทีขออีกทีเบนยิงเรียบร้อย
ยิง โอ้โห เรียบร้อย โอ้โหเบนอุ้ย
แล้วซออีกแล้วซอแหมตัวอีดิท
เข้าซ้ายเข้าซ้ายไม่เป็นไร
โอ้โหแล้วโล่งๆอย่างนี้ไม่ไหวครับ เรียบร้อยพ่อวันลบครับเหมาสองครับผม แล้วยิงเรียบร้อยโอ้โหวิ่งเว้ย้สู
เสมอแล ว
้ ยิงลูกนี้เปิดมาติดบอลเฮ้ยโอ้
เข้าประตูตัวเองครับ
ปะโถออกแอกครับทำชิ่งมาสวยเป็นสามเหลี่ยมเลยฮะไหลมาเน้นๆครับตรงนี้ยิงเรียบร้อยครับผม มาสุครับผมมาสุ
5 ประตูต่อ 3
ก็สำหรับเกิดพ่อนะฮะมีความสุขมาก พ่อคงไม่ต้องการอะไรในชีวิตแล้วล่ะเอางี้ถ้ามีอะไรก็แบ่งผมแล้วกัน <laughs> สุขภาพแข็งแรงครับพ่อมีสุขภาพที่แข็งแรงเตะฟุตบอลกับพวกเราทุกวันทุกอาทิตย์แบบนี้แหละผมว่ามีความสุข enjoy ด้วยกัน3คำให้พ่อก็คือ ใจยังป๋า <laughs> นี่เป็นไง ซูซูกินี่เป็นไง รักนะครับนี่
เริ่มเมาแล้วนะ
เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มเบาแล้ว <laughs> ไปดีกว่า
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนครับวันนี้วันดีนะครับวันเกิดพ่อวัลลภนะครับก็ขออวยพรอันดับแรกเลยขอให้พ่อวัลลภแข็งแรงที่เหลือเนี่ยคิดว่าเรื่องของความสุข หรือว่าเรื่องอื่นๆเรื่องของทุกอย่างพ่อน่าจะ happy อยู่แล้วนะครับก็ขอให้แข็งแรงอยู่เป็นพ่อที่น่ารักของพวกเราแบบนี้ตลอดไปนะครับผมที่สำคัญที่สุดเลยครับขอให้ทีมรักของพ่อวัลลภได้แชมป์พรีเมียร์ลีกครับส่วนตัวล้วนๆ <laughs> สามคำให้กับพ่อหงตัวจริงอันนี้เล่านิดหน่อยได้ไหม เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องที่โคตรน่าประทับใจและใจถึงมากฤดูกาลที่แล้วพ่อวัลลภซื้อตั้งแต่รอบ8ทีมสุดท้ายตัวนัดชิง
มันแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันต้องรักแบบสุดๆเลยนะแบบอันนี้โดนใจได้ใจมากนะครับผมก็ปีนี้หวังว่ามันจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็ Happy Birthday ครับพ่อ Happy Birthday to you
สวัสดีครับก็เนื่องในวันเกิดนะครับขออนุญาตอวยพรพ่อวัลลภนะครับขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงครับพ่อแล้วก็คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างครับมีผู้คนดีๆห้อมล้อมพ่อครับแล้วก็3คำซูซูกิครับ
เฮ้ยไม่อดตายแน่มึงไม่อดตายแน่
<laughs> ไม่อดตาย น้องมาแนะนำมา
อ๋อ
สมแล้วที่เป็นเด็กเจ๊ดำ
ไม่แนะนำกูด้วยอ่ะ
สมแล้วที่เป็นเด็กเจ๊ดำ
แม่งเอ้ย
พ่อบอกให้อวยพรผมไม่กล้าอวยพรไม่รู้จะอะไรดี
แล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะ
สวัสดีครับโกติรามบอยนะครับก็ วันเกิดพ่อลบนะครับ ต้องบอกก่อนว่าหนูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่พ่อลบนะครับเมตตาสนับสนุนช่อง YouTube นะครับโกติรามบอยก็ขออวยพรให้พ่อมีแต่ความสุขความเจริญนะครับหนูว่า จริงๆแล้วพ่อก็มีทุกอย่างแหละนะครับขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่พ่อมอบให้กับอินฟลูเอนเซอร์นะครับก็ขอให้ทุกอย่างที่พ่อให้พวกเรามามันกลับไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจรถนะครับอยากฝากซูซูกิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผมร่มโพทอง
ขอบคุณมากครับ ก็ Happy Birthday นะครับพ่อวัลลภนะครับก็ขอให้คุณพ่อนะครับสุขภาพกายแข็งแรงนะครับเหมือนที่ผมบอกเลยรวยแล้วแล้วก็รวยอีกนะครับแล้วก็ขอบคุณพ่อจริงๆครับที่มาอยู่ในทุก part ชีวิตของผมเลยในปี 2024 นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบอลเดินสายหรือว่าจะการทำ influ ต่างๆหรือแม้แต่ว่าทำทัวร์ฟุตบอลคุณพ่อก็ยัง support ยังไงก็ขอบคุณคุณพ่อมากครับ3คำให้พ่อนะครับรักพ่อครับ
อยากจะอวยพรให้พ่อวันนี้ปีนี้ก็51แล้วคือพ่อเป็นที่รักของน้องๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆผมก็ได้เม้นโพสต์ไปแล้วนั่นคือความในใจของผมทั้งหมดที่แบบว่าพ่อทำดี แบบมาช่วยผมอะไรเงี้ยแบบคือเรารู้สึกตื้นตันแล้วรู้สึกแบบดีใจทุกครั้งอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ขอให้พ่อแบบอายุยืนแล้วก็เป็นที่รักของลูกๆหลานๆตลอดไปอันนี้พูดจากใจจริงนะอันนี้ไม่มีตลกรักพ่อครับรักพ่อครับ3คำใช่ไหมรักพ่อครับเอาไปครับรักพ่อ
ค่ะวันนี้ก็ขออวยพรให้พ่อวัลลภนะคะเนื่องในโอกาสวันเกิดของพ่อนะคะขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจเป็นแรงสนับสนุนให้กับเหล่าอินฟูฟุตบอลของไทยของเราอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็กราบขอบคุณพ่อ กราบขอบคุณพ่อที่เมตตาเชอด้วยนะคะ3คำให้พ่อวัลลภพ่อสุดยอดค่ะ
ก็ในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของคุณวัลลภนะครับก็ อยากจะอวยพรนะฮะอยากให้คุณวัลลภเนี่ย สุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเห็นแกเตะบอลเนี่ยไม่ต้องห่วงแกน่าจะแข็งแรงอยู่แล้วนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะซอยยิกยิกเสียวซ่านนะฮะซอยคิดแบบโอ้โหสุดๆไปเลยนะก็หวังสิ่งใด อยากได้อะไรก็ รวยอยู่แล้วไปซื้อเอาเองนะฮะ <laughs> ทำให้คุณวัลลภนะฮะสุดยอดมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมของเราด้วย
สุขสันต์วันเกิดคุณพ่อบรรลบ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุยืนหมื่นหมื่นปี <laughs> เป็นร่มโพล่มไทรให้กับครอบครัวตลอดไป
สุขสันต์วันเกิดป๊า มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง จะไปไหนก็พานายไปด้วยนะ เตะบอลอะไรแบบเนี้ย อยากเตะอยากเตะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
Happy Birthday ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆนะ พาไปเที่ยวเยอะๆ Happy Birthday
วันนี้วันลบ วันเกิด ขอให้วันลบสุขภาพร่างกายแข็งแรง Happy Birthday ขอให้ครอบครัวมีความสุขร่ำรวย สาธุ ลักษณะวันลบ อ๋อสุขภาพร่างกายครอบครัวมีความสุขรักครอบครัว มากๆ <laughs> อ๋อพอใช้ก็พอ <laughs> แก่แล้ว <laughs> ลมมันดีมาก ไอ้ดูแลอาม่าดีมาก
เรารักพ่อวัลลภนะ You will never walk alone พี่จะไม่เดินเดียวดาย
ปรบมือให้ครอบครัวพ่อวัลลภด้วย ถึงขั้นลุกไม่ไหวเลยนะ
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. พ่อวัลลภ เอาว่าเปิดงานหน่อยเปิดฟลอร์หน่อย
ขอให้ทุกคนวันนี้เต็มที่
วันลบออกศึก
พอแล้ว
เต็มที่นะพ่อพูดเลยนะพ่อพูดเลยนะเต็มที่นะ รู้เรื่องนะ
เอ้ยตกลงวันเกิดคุณวัลลภหรือวันเกิดมึงว่าไอ้ดำ
เขาชอบให้มันเกิดไง
โอเค
ขอแจมด้วย เอาทุกคนมีแก้วชูกันอยู่